ไปเหรอ
โอ้ยสูงอายุเขาก็ไปกันค่ะตอนนี้เป็นการลดน้ำหนักภายในตัวด้วย
เป็นโรคเกาต์ เกาต์ไม่ไหวแล้ว
ข้ออ้าง <laughs> ก็เหนื่อยแล้ว
คือจะเข้าเรื่องต่อไปไง
ค่ะ
เออคุณผู้ชมที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยก็แน่นอนต้องกินไก่ไม่ได้ถูกไหม
ใช
กิน่ไก่ไปนี่เสร็จเลยบวมขึ้นมานะฮะในในออฟฟิศเราในห้องส่งก็เห็นมีพี่เขาเป็นโรคเกาต์อยู่เขาบ่นอยู่เป็นประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะกินไก่ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
บ่นอยู่แต่จะบอกข่าวดีนะฮะว่าไม่เกินปลายปีนี้มีทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับกำลังหาวิธีการที่ทำให้แบบว่ากินไก่ได้
อืม
เออ ดูสิ
เรารู้เรารู้
เออนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะครับกำลังทำการวิจัยในการที่จะลดสารเพียวรินในเนื้อไก่นะครับสารเพียวรินที่ว่าเนี่ย มันเป็นสารที่ทำให้เนื้อไก่มีรสชาติอร่อยนะครับแต่เป็นต้นเหตุของกรดยูริกนะครับก็เลยเป็นโรคเกาต์กันไง
<laughs> นี่ไง ตัวแสบเลยค่ะยูริก
นะฮะ เขาก็เลยเตรียมจะทำวิจัยลดสารเพียวรินนะครับให้อยู่ในระดับที่ไม่มีผลต่อสุขภาพของคน และไม่กระทบต่อรสชาติของเนื้อไก่ด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยโรคเกาต์เนี่ยสามารถกินเนื้อไก่ได้ แอบดีใจละสิแต่ที่กินไม่ได้ตอนนี้เริ่มกินได้แล้ว
ค่ะ
<laughs> นะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองกับไก่เนื้อโคราชนะครับซึ่งเป็นไก่สายพันธุ์ใหม่ เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแม่ไก่พันธุ์มทสหนึ่งกับไก่พื้นเมืองเหลืองหางขาวนะครับ อันนี้เบื้องต้นประสบความสำเร็จในแง่ของการนำไปเลี้ยงในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับเพราะว่าไก่เนื้อโคราชนั้นมีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องน้ำตกน้ำหนักตัวมากไขมันต่ำ เขาบอกว่าไขมันเนี่ยมันต่ำกว่าไก่ทั่วไปถึงสามเท่าตัวนะฮะเลี้ยงง่ายโตเร็วใช้เวลาเลี้ยงเพียงแค่หกสิบห้าวันเท่านั้น และที่สำคัญนะครับรสชาติอร่อยด้วยนะฮะและในระยะเวลาหนึ่งปีนี้ไก่เนื้อโคราชจะกลายเป็นไก่ที่ผู้ป่วยโรคเกาต์สามารถรับประทานได้โดยที่ไม่มีผลต่อสุขภาพ อันนี้นะครับหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาก็มีแผนที่จะผลักดันไก่เนื้อโคราช ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายกันต่อไปนะครับแล้วก็จะไปขายกันตามปั๊มน้ำมันทุกแห่งด้วย
ค่ะ
เออเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
นะ
ดีจังเลยนะคะ